ผมถามในตั้งแต่เฮ็ดข้าวโพดมานี่ถือว่าคุ้มค่าบ่กับที่เราลงทุนแต่ละปี
ก็คุ้มอยู่ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดหยัง
อืม
มันก็ได้ปีละสองสามแสนเนาะ
เออ
ตีถิ่มๆไปก็มันหลายไร่ก็ลงทุนก็สิแสนหนึ่ง
ครับ
ก็ได้กำไรสองแสนสองแสนห้าปีใดมีราคาดี
อืม
ปีนี้บ่ทันรู้เพราะว่าปลูกเพิ่มอีกสิบไร่เป็นสาม้สิบ
โอ ครับ ก็คือปลูกแต่ละปีมานี่เราบ่เคย ยังบ่ทันขาดทุนอยู่
บ่
ได้กำไรคุปี
ได้กำไรคุปีเวลาปีใดอันนี้ก็ก็ว่ามันได้บ่หลายก็ได้น้อย
ครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่
ขึ้นกับราคาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
คันปีใดราคาแพงๆนี่แฮ่งได้หลาย
ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดไคไคกว่าอั่นถิ่มไว้ซื่อๆ
ครับ
ผู้พันบ่ทันอยากทันได้ลองก็ลองเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งเดี๋ยวสิว่าโอ้ยง่ายเด้สิว่าเด้
<laughs> ปีแรกมันสิยากเนาะ
ปล่อย ก็คือปล่อยไว้จั่งซี้ก็งอมานี่
อืม
ก็ปล่อยถิ่มไว้เนาะก็เฮ็ดสองข้องสองข้อง มันสุดเราก็มาย้ายไป
ครับ อืม
เราอยากเฮ็ดหยังเราก็ไปเฮ็ดติล่ะบัดนี้
ขนาดแม่เฮ็ดผู้เดียวเนาะ โอ้
ก็ผู้เดียวลูกก็ไปพ่อลูก
อืม
ลางเที่ยก็เบิ่งผู้ละทง
ครับ โอ้
ลูกทงนี่แม่ทงนั่นพ่อทงนั่นเพราะว่าสามสามสี่ทงนะ
ป๊าด สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอครับพี่น้องที่เราครับวันนี้พามาเยี่ยมแปลงข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ แปลงนี้พิกัดอยู่บ้านหนองยาวนะครับตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมนะครับเดี๋ยวต้องมาถามคุณแม่เจ้าของแปลงครับว่าเพิ่นปลูกพันธุ์ใดครับคือฟักใหญ่แห้งเลยสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
ครับผมแนะนำตัวกับพี่น้องเขาหน่อยครับ
แม่หนูเพียรเจริญทาจ้าบ้านหนองยาวตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชจ้ะ
แม่หนูเพียรเนาะ ครับผม ครับผม แม่ปลูกข้าวโพดมาจากปีล่ะ
หมดแต่ปีหกศูนย์พุ่น
หกศูนย์ปีหกเจ็ดหัวหกเจ็ดปี
<laughs>
ประสบการณ์แน่นเปี้ยปลูกมาแต่ละปีเนี่ยใส่พันธุ์ได้แน่ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสามสามเก้า
เออ ครับ
สามศูนย์สาม
โอ้ หลายพันธุ์แฮง
บาทก็สองเจ็ดแปด
เปลี่ยนมาจนนี่บ่ปีปีนี่บ่สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดปีก่อนนี่
ปีก่อนนี่
ได้สามแสน
ห่วยคือ
ได้เงินสามแสนกว่าบาทสามสิบสามสิบเอ็ดตันบ่
คือเดี๋ยว ปาดสามแสนจักไรแม่อูจักไร
บาทที่ สิบสี่สิบสี่ตัวนี้ก็สามเศร้าเอ็ดไหล
ยี่สิบเอ็ดไรสามแสนปีนี้เนี่ยบุญบ่จักไรปีนี้
ปีนี้ก็สามสิบ
สามสิบไร
บ่ทันรู้ว่าสิได้เท่าใด <laughs>
<laughs>
ราคาก็บ่ดีคือปีกายเนาะมันบ่ถึงแปดบาทเด้ปี
เออนะครับ
เปอร์เซ็นต์ก็บ่ได้ปานใด
ครับ อืมอ้าวเดี๋ยวถ้ารุ่นเมืองปีนี้นะครับ ตอนนี้ราคาถือว่า ล่าสุดนี่ผมเพิ่งกายมาเมื่อกี้ละนะครับ
เจ็ดบาทเจ็ด
เจ็ดบาทสามสิบตังค์ นะครับ
แม่นเปอร์เซ็นต์สามสิบลงได้ล่ะ
ประมาณนี้ ครับ ประมาณนั้นละ นะครับ
คันใดคือจังสีเบิ่มกับไข่อยู่นี่นี่
อันพันธุ์ที่เห็นอยู่นี่คือพันธุ์
สองเจ็ดแปด
แปซิฟิกบ่ครับ
แม่น
แปซิฟิกสองเจ็ดแปดคือได้เปลี่ยนมาใส่พันธุ์นี่
มันเคยได้เด้
อ๋อมันเคยได้พี่กายมันบ่
ปีก่อนนี่
พี่กรนี่
ปีกายบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นเอาอันไปส่งเมืองนอกเบิด
โอ้
เพิ่นบ่เฮ็ดออกมาบ้านปีนี้เฮ็ดออกมาก็ขาดตลาดเลย
ครับ
กับเจ็ดแปดเก้านี่
อืม อืม คล้ายๆกันกับเจ็ดแปดเก้ากันบ่ครับเป็นยังไง
แม่นตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มันที่อยากอยากอยากยาวกว่าแน่
โอ้ใหญ่ผมว่าฟักใหญ่แห้งเลยครับใหญ่พร้อมยาวพร้อม แกนมันนี่ครับทั้งในแกนใหญ่บ่
แกนน้อย
แกนน้อย
แกนซ้ำเหรียญบาทนี่
โอ้
เหรียญบาทเหรียญสิบนี่ล่ะ
ครับ บัดมันเป็นแง่งหลายบ่พันนี่
ก็คือจังบ่ค่อยเป็นได้ล่ะแต่ว่าคันเป็นก็ ก็มีอยู่
อืม
ลางอันก็มีลางอันก็บ่มี
ครับ
คันคือจังซี่มันก็ เป็นข้อขวดล่ะ
สองเจ็ดถ้าเปรียบเทียบกับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรพันนี่
มันก็ฟากมันก็ แตกต่างตัวต้นก็แตกต่างแต่ว่าต้นนี้มันต้นใหญ่เจ็ดแปดเก้ามันอยากต้นน้อยต้นเหี่ยว
ต้นใหญ่กว่า เออ ครับ
แต่ว่าฟักก็โอเคคือกัน
อืม
แต่ว่าปลูกหลานบ่มีปีนี้
ครับ
บ่ทันหมู่
อืม ถ้าถ้าพูดถึงความแข็งแรงของต้นมันระหว่างพันธุ์นี่ครับเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยตัวใดล่มห่างกันเวลาถึงลมแห้ง
เจ็ดแปดเก้าที่ล้มไวกว่าตัวนี้
บ่ต้นนี้ก็สิต้นแข็งกว่ากัน
สามสามเก้าก็แข็งแรงเจ็ดแปดเก้าก็ต้นใหญ่
ครับ อืม แม่ปลูกแบบระบบใดนี่ ให้น้ำระบบใด
ปล่อยปล่อยของ
ปล่อยใช้น้ำหล่องเลยบ่
แม่นปล่อยหล่องเลย
โอ้ยังเห็นเป็นหล่องอยู่ น้ำพ่ออยู่บ่เฮ็ดแบบนี้
ก็พ่ออยู่
บ่ครับใส่น้ำจากไสจากสาบ่หรือจาก
บาดาลบาดาลแล้วก็สา เบิดสาแล้วก็ปล่อยไอ้บาดาลลงสาแล้วก็สูบขึ้นมาอีกเทื่อ
อืม ครับ
มันก็ไข่อยู่
หดเฮาหดดูบ่เฮ็ดแบบหล่องนี่
ก็บ่ดูได้ได้สามรอบเลยนี่
จักมื้อ สามรอบแค่นบ่
แม่น
มันก็บ่ได้บ่ได้หดดูติซั่นน่ะ
รอบที่สี่นี่ก็ว่ามันเก้าสิบมื้อก็เลยหยุด
สิปล่อยน้ำแล้ว
แม่น
โอ้
ป้าน้ำเหรอ
ตอนนี้จักมื้อตอนนี้เก้าสิบมื้อพอดีบ่นี่ประมาณนี้บ่
อี วันที่แปดนี่ก็เก้าสิบ
โอ้นะครับ
มื้อนี้ก็พอดีเนาะแปดเนาะ
แม่นมื้อนี้วันที่แปดครับเก้าสิบมื้อพอดี เป๊ะเลย
<laughs> เละเลย
นี่ครับโอ้ก็คือหยุดน้ำเรียบร้อย
แม่น
ปล่อยมันแห้ง เฮาสิปล่อยไปฮอดจักมื้อบัดเฮาจังสิเกี่ยว
โอ้ย ร้อยสิบ
ร้อยสิบแม่นบ่
แม่นคันเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบ
อืม ร้อยยี่สิบเออเปอร์เซ็นต์มันสิ
จังสิเปอร์เซ็นต์ดี
ดีกว่าเนาะ
แม่น
ความชื้นมันก็สิน้อย นะครับ
มันก็สิได้หลาย
อืม
ตัวเปอร์เซ็นต์หน่อยเพิ่นก็ให้เงินหลายกว่าเก่า
ครับ อืม ปลูกที่นี่ใส่ระบบน้ำแบบนี้เบิดเลย
แม่น
โอ้
บางคนเพิ่นก็ใส่สปริงเกอร์
ครับ
อันนี้แม่ว่ามันปล่อยของมันจังซุ่มโดน
อืม ก็คืออาทิตย์หนึ่งบ่จังให้เทื่อหนึ่ง
ก็ ก็ก็สามรอบ
จักมื้อสิบห้ามื้อบ่ให้เทื่อหนึ่งหรือมื้อ
ก็น้ำพ่อน้ำอันนี้ก็สิห่วยว่าแม่นอาทิตย์หนึ่งก็รอบอยู่
อาทิตย์หนึ่งก็รอบคือหมุนแม่หมุนไปเรื่อยบ่
แม่น
โอ้
เริ่มจากนี้ก็ลงไปพุ่น
ครับ
ทั่วก็ขึ้นมาพี่คือเก่าวนวนนะ
บ้านระบบน้ำแม่เฮ็ดจั่งใดเดินแบบใดนี่ระบบน้ำ
แป๊บตีต่อต่อขึ้นมา
ต่อแป๊บใส่ทั้งทั้งขอบมันบ่
แม่นทั้งขอบจังสี่แล้วก็งอหัวสวนใส่ข้องใส่ข้องมันสุดก็ง่าย
โอ
มัน้สุดก็ง่าย
ครับ
แบบคานี่นะข้องนะ
อืม
ตั้งแต่ก็ปล่อยสองสาม
โอ้ตัวนี้แม่กู้แป๊บเอาเบิดแล้วบ่เนี่ย
ย่างอยู่ทางนั้นย่าง
บ่
นี่อยู่
โอ้
ไปเบิ่งบ่ล่ะ
ไปเบิ่งเลยครับไปเห็นนี่กัน ถ้าพี่น้อง อยากรู้ว่าเพิ่นให้น้ำแบบ
ก็เฮ็ดง่ายจังซี่ฮะหาอยากไปธุระก็ปล่อยไปหาข้อง
เขา ครับ โอ้แต่ว่าระดับ
หา หาอยากนอนอู
บ่ระดับระดับพื้นดินนี่เราต้องปรับให้มันเสมอกันบ่แม่
แม่นก็เสมออยู่คันคันเพิ่นนอนเพิ่นก็บ่อยากไป
อืม
ก็ปล่อยโดนแหน่
อืมอืมโอ้สอนปักข้าวโพดครับพี่น้องใหญ่แฮงอืมพี่มาทางไหนไปแฮงใหญ่บาดนี่อืดอืม
ปีนี้ก็อยากพ้อปัญหาบ่งหลายแหน่
ครับ โอ้บ่งหลาย แม่ฉีดยาหลายเทื่ออยู่บ่นี่จังเอาอยู่
ฉีดสามสามรอบ
บ่ครับ
ตัวนี้ของเพิ่นดอกสามสามเก้า
โอ้คนละแปลงเนาะตัวนี้โอ้
แม่น
ตัวนี้ไก่อยู่ฟอกเกี่ยวแล้วตัวนี้ไปเลย
สิบห้านี่เพิ่นก็เกี่ยวแล้วนี่เฮ้ยสิบ่ฮอดซ้ำบ่จัก
อาทิตย์หน้าก็สิเกี่ยวแล้วครับพี่น้องแถวนี้มีแต่กับปากโพดเอออืมเบิ่งร่องที่แม่เพิ่นเฮ็ดนี่ครับนี่ครับพี่น้องเป็นร่อง
ม่วนก็ฟักใหญ่อยู่นี่จังซี่
ร่อง อืมนี่เนาะเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไป
ก็ปล่อยจังซี่จ้ะล่ะนี่บางเทื่อก็สองข้องสามข้อง
โอ้ อืม
นี่ปล่อยฮอดนี่ล่ะนี่
ตัวนี้มันบ่บ่ค่อยเปลืองคือ แบบอันนั้นเนาะบ่ได้ลงทุนหลาย ลงทุนแต่ท่อ
แม่น
เออหัวสปริงเกอร์
ลางคนเพิ่นก็ว่าน้ำหยดก็ดี
ครับแม่ยังแม่คือบ่ใส่แบบสปริงเกอร์
โอ้ยแม่เมื่อยจ้ะบ่ทนลากสาย
บ่ทนบูบ่ <laughs> อืมโอ้พี่เบิ่งระบบระบบน้ำแบบปล่อยนะครับ ที่แม่เพิ่นเฮ็ดว่าเพิ่นเฮ็ดลักษณะใด
แม่น แบบปล่อยตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเปิดลงลงสาไว้บัดก็เฮ็ดเป็นสามทางอันน้ำสองบ่อ
ครับ อยู่พุ่นบ่สายพุ่นบ่
สาอยู่พุ่นแหล้วสุดแบงพุ่น
เปิดล่องสาไว้บัดเฮากระโดดจากสาออกมาอีกทีหนึง
แม่นดูดจากสาขึ้นมา
โอ้เอาปั๊มแบบแบบรอบเร็วหั่นบ่
แม่นตัวนั้นก็รอบเร็วตัวนี้เฮาก็ใส่ซ้ำเมิด
โอ้
มาฮอดนี้ก็เอาออกเดี๋ยวนี้ใส่ของงอมา
ครับ
แต่ให้มันล่องฮอดนี้
อืม
ว่ามันมันสุดแล้วก็ต่อกันไปอีกจังซี่นะ จังหวะนี้อันสั่นนี่
อืม บ้านนี้เอ็นพ่อพ่อแม่ต่อนี่ เฮาต่อก็เลยบอกบ่ได้ติดเก่าบ่
โอ้ยอาสูบซื่อๆ
โอ้แรงนั้นบ่แห้งมันบ่ได้ออกรุดรุดออกกันบ่
บ่แล้วเฮาบ่ได้ดันเนาะนี่ตัวนี้เพิ่นก็ใส่ของงอเฮาก็ฮอดนี่แม่นบ่
อืม ครับ อ๋อ
ก็ล่องนี่บัด ก็ว่ามันอันนั้นมันพอแล้วเฮาก็ย้ายมาใส่ร่องนี่นะสูบเข้าแค่นี้
ครับ โอ้ต่อไปเรื่อยๆ
แม่นก็ย้ายไปเรื่อยว่าคันถือตัวยาวเฮาก็เอาตัวสี่เมตรใส่
ครับ
บานฮอดข้องสันเฮาก็เอาตัวสันใส่จังซี่นะ
โอ้เฮ็ดแบบนี้ ง่ายๆเฮ็ดผู้เดียวก็ได้บ่ได้
แม่น ผู้เดียวก็ได้คันแต่ต่อไว้แล้วก็แล้ว
อืม อืมก็ใส่ไปจนสุดบัดเราก็จัง
แม่นก็ใส่ไปใส่ไปจนสุด
ก็จังหมุนเวียนมาอีกแม่นบ่ครบสุดแล้ว
แม่นก็มันสุดก็เฮาก็หมุนเวียนไปอีก
อืมนะครับ โอ้ถือว่าเป็น ระบบน้ำอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง
มันก็ซุ่มโดนกว่ากันบานอันนี้ สปริงเกอร์นี่ ก็บ่ง่ายง่าย มันก็แห้งไวเนาะ
ครับ
อันคันเอาไว้โดนๆมันก็เออไข่อยู่ตัวนี้เพิ่นก็หดสปริงเกอร์แล้วนี่
อืม
เพิ่นก็ใหญ่อยู่นี่สาม
ครับ
สาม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 เก้าเลยนี่
ครับ อืม
ตัวนี้มันสองเจ็ดแปดนี่
เอานะครับ ปลูกใกล้ๆกันนะครับเปรียบเทียบ
แม่นก็โตฟักหน่อยฟักใหญ่นั่นล่ะโตสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
ครับ
มันหังบ่ได้ปลูกหัวปีนะหมู่มีแต่เกี่ยวข้าวแล้วจังได้มาเฮ็ด
อืม
ของเพิ่นพี่เพียงพี่เพิ่นแห้ง เจ้าของกำลังสุก
อันนี้แม่เฮ็ดแค่ช่วงหลังนาแม่นบ่
แม่น
บัดช่วง หลังนาแล้วก็สิปล่อยปล่อยไว้เลยแม่นบ่บัดเกี่ยวแล้วนี่ก็สิเฮ็ดต่ออีกอยู่บ่
ก็หว่านข้าวคือเก่า
ก็หว่านข้าวต่อ
แม่น
เฮ็ดเป็นวัฏจักรจั่งซี้เลย
หว่านข้าวแล้วก็คันคันมีที่โน่นก็ก็ปลูกคือเก่า
อืม
พอได้ใช้ยามฝนนะ
ครับ ผมถามแหน่ตั้งแต่เฮ็ดข้าวโพดมานี่ถือว่าคุ้มค่าบ่กับที่เราลงทุนแต่ละปี
ก็คุ้มอยู่ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดหยัง
อืม
มันก็ได้ปีละ สองสามแสนเนาะ
เออ
ที่ถิ่มๆไปก็มันหลายไร่ก็ลงทุนก็สิแสนหนึ่ง
ครับ
ก็ได้กำไรสองแสนสองแสนห้าปีใดมีราคาดี
อืม
ปีนี้บ่ทันรู้เพราะว่าปลูกเพิ่มอีกสิบไร่เป็นสาม้สิบ
โอ ครับ ก็คือปลูกแต่ละปีมานี่เราบ่เคยยังบ่ทันขาดทุนอยู่
บ่
ได้กำไรคุปี
ได้กำไรคุปีเวลาปีใดอันนี้ก็ ก็ว่ามันได้บ่หลายก็ได้น้อย
ครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่
ขึ้นกับราคาอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น
คันปีใดราคาแพงๆนี่แฮ่ง ได้หลาย
ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดไค ไคกว่าอันถิ่มไว้ซื่อๆ
ครับ หม้องขายเราก็อยู่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นน้องบอนนี่ล่ะ
ไปขายหนองบอนใกล้ๆนี่
ไทยยงเฮงเพิ่นนี่ล่ะ
อืมนี่ครับ แถวนี้พี่น้องก็เลยปลูกข้าวโพดหลายเพราะว่ามันมีหม้องรับซื้อ
ปลูกข้าวโพดหลายติล่ะ
อืมนะครับ
ข้าวโพดหลังนาก็เออพอได้ใช้ไป
ครับ
จักสิอยู่อีหยัง
อืม นะครับ
คันว่ามันก็มีเงินไปเช่าเพิ่น
อืม ก็คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างมันกับข้าวโพดนี่ข้าวโพดเฮ็ดง่ายกว่าบ่แม่
ก็เฮ็ดง่ายมันก็คนละอย่างเนาะตัวนั้นเฮาก็ได้ไปไถไปเอาขึ้นรถเนาะ
มันใช้แรงงานหลายบ่ตัวนั้น
แม่นก็แต่กี้ก็เฮ็ดมันนั่นล่ะ
อืม
ส่งลูกจนเรียนจบก็เลยเศร้าบัดนี้ ก็มาเฮ็ดตัวนี้
ครับ
เอาก็ใส่รถเกี่ยวมันก็กระทุนแห้งเนาะก็เอาไปปล่อยไว้ซื่อๆ
อืม
ปล่อยใส่รถซื่อๆตัวนั้นบ่จักกลจักหยังอีกแล้ว
อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดมันเพิ่นก็ว่าง่าย
ครับ
มันคนละอย่าง
อ้าว ถือว่าแปลงแม่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ที่ใช้ระบบน้ำ
ตัวนี้ยังบ่ปานใดได้พุ่นอีกสองแปลงอยู่พุ่น
แบบนี้ บ่ งามกว่าบ่
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
โอ้ย เป็นตาพาพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งนำเถอะ
<laughs> แต่ว่ามันก็ป้าน้ำแล้วเพราะว่าปลูกก้อนตัวนี้เนาะ
ครับ
มันก็ป้าก้อนตัวนี้มันก็สิอยากเหี่ยวแน่แต่ว่าก็ยังเขียวแน่ม่วนถึง
อืม ซุมนั้นก็ใช้พันธุ์เดียวกันเนี่ยบ่แม่
แม่น
โอ้ แสดงว่าแม่รู้แล้วว่าพันธุ์นี้มันได้ผลผลิตดีแม่ก็เลยเล่นมาเลยบ่ครับ ต่อเนื่องเลยแม่นบ่
ก็ ก็เคยได้มันก็คันสิว่าอันนี้ก็มันก็ดีเบิดล่ะคันฝุ่นปุ๋ยถึง
อืม
น้ำถึง
ครับ
ขี้ไก่ขี้หยังจังซี้นะ
อืม เอา
ก็ลงทุนก็เออมันก็ต้องใช้ทุนแน่มันก็มักขี้ไก่แน่
ครับ อืม
เฮาก็ได้อยู่ดอกผู้พันบ่ทันอยากท่านได้ลองก็ลองเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งเดี๋ยวสิว่าโอ้ยง่ายเด้สิว่าเด้
<laughs> ปีแรกมันสิยากเลยเนาะ
ปล่อย ก็คือปล่อยไว้จั่งซี้ก็งอมานี่
อืม
ก็ปล่อยทิ้งไว้เนาะก็เฮ็ดสองข้องสองข้องมันสุดเฮาก็มาย้ายไป
ครับ อืม
เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็ไปเฮ็ดติล่ะบัดนี้
ขนาดแม่เฮ็ดผู้เดียวเนาะ โอ้
ก็ผู้เดียวลูกก็ไปพ่อลูก
อืม
ลางเที่ยก็เบิ่งผู้ละทง
ครับ โอ้
ลูกทงนี่แม่ทงนั่นพ่อทงนั่นเพราะว่าสามสามสี่ทงนะ
ป๊าด อ้าว สุดท้ายฝากถึงพี่น้องเขาแหน่สำหรับไผสิปลูกข้าวโพดมือใหม่
อ่าปลูกก็ทุนบ่หลายดอกจ้าก็หาละปลูกโลดใครก็ดินว่างเปล่าอยู่ก็พอได้ใช้อยู่
อืม
พอได้ใช้หนี้ใช้สมาคมอยู่
<laughs>
<laughs> ใช้ประกันอยู่
โอ้ นะครับ ถือว่าเป็น
ก็ขี้ไก่ปุ๋ยก็เตรียมดินก็แค่นั้นล่ะบ่ได้หลวงหลายหยังดอก
ครับ อืม
ก็ตามปกติ
ครับ
ซ้ำเฮาสิเฮ็ดข้าวนี่ล่ะ
อืม
ตัดเฟืองจูดไถย้ายขี้ไก่ไว้แล้วก็เฮ็ดร่องเฮ็ดหยังปั่นสุก
ครับ
จบ
อืม
<laughs> ก็ฉีดยาคุมก็เออแล้วเท่านั้น
แค่นี้เองเนาะ
แม่น
โอ้ ครับผม เอา
ก็ขึ้นค่านี่ก็ฉีดยาบ่งฮอร์โมน
ครับ
ก็ก็ถือว่าจบล่ะ
ครับผม
เดือนหนึ่งก็ใส่น้ำในเดือนหนึ่งก็ใส่น้ำพอดี
อืม
มันจังบ่หลัง
เอาฝากเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องครับเนี่ย ถ้าพี่น้องอยากโทรมาสอบถาม
ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สองสามหก
ครับผม
จ้า
คุณแม่
แม่มีบ้านหนองยาวจ้า
แม่มีบ้านหนองยาวเนาะอ้าวนะครับ
จ้า
พี่น้อง ถ้าไปสิปลูกข้าวโพดนะครับ ยังเป็นมือใหม่นะครับปรึกษาคุณแม่ได้นะครับประสบการณ์
ปลูกโลดอาจจะเกี่ยวให้เกี่ยวก็ไปเกี่ยวให้ได้
แม่แม่มีรถเกี่ยวพร้อมบ่
มีมีสองคัน
โอ้ย
กำลังใส่ปีนี้
พอดีเลย พอดีเลยพอดีเลยนะครับฝากเบอร์พี่น้องนะครับนี่รถเกี่ยวมีสองคันนะครับ
<laughs>
โอ้ยโมเมนต์อันปลูกข้าวโพดเดี๋ยวมันจะได้รถเกี่ยว
ปลูกโดนแล้ว แต่ว่าใส่แล้วก็เศร้าเกี่ยวมาสองสามปีแล้วก็มาขึ้นอยากใส่อีกเพราะว่าเจ้าของปลูกหลาย
อื
จ้างเพิ่นก็ปีละสองสามหมื่นอยู่แล้วนะ
ม ครับก็เลยซื้อเองเลย
ก็เลยเอามาใส่
โอ้นะครับ
ตั้งสองคันเออก็สิได้ทุนได้กำไรแน่อยู่ตัวก็เลยว่า
เอานะครับผมอ้าวนะครับใครอยากโทรมาสอบถามคุณแม่ก็ได้นะครับ หรือว่าบ่มีรถเกี่ยวก็โทรบอกคุณแม่ครับเพิ่นไปเกี่ยวให้
จ้าจ้า บ้านไกลๆยายไปไกลหลาย
นะครับ <laughs>
<laughs> มันสิบ่ฮอดง่าย
โอเคครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมครับขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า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 
เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องนะครับ คุณแม่เพิ่นปลูกพันธุ์สองสองยังก่อนแม่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดหกแปซิฟิกครับนี่ฟักไงฟักเงี้ยวกันพี่น้องนะครับ ผม อืมนะครับ แล้วก็เฮ็ดระบบน้ำแบบปล่อยตามร่องนะครับก็ถือว่า เป็นประสบความสำเร็จนะครับ แม่มีประสบการณ์อยู่ประมาณ ห้าหกปีนะครับ หลายปีแล้วนะครับอืมก็เลยที่เชี่ยวชาญเรื่องการเฮ็ดเนี่ยถ้าพี่น้องสงสัยหรือสอบถามก็โทรมาหาคุณแม่คนไหนครับ หรือว่ามาเยี่ยมแปลงคุณแม่ก็ได้ครับสุบัติน้องยาว นะครับผมโอเคครับมื้อนี้พอครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ